โอเคครับมา เข้าสู่เกม Red Dead Redemption นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาเสือแพนเทอร์นะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมเราสามารถทำได้ตั้งแต่ chapter 2เลยนะครับผม ให้เรามาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นนี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุด spawn ของเสือแพนเตอร์นะครับผม ก่อนแรก นะครับผมให้เราทำการ มีปืนก่อนนะครับ 1 วิธีการที่เราจะฆ่าเสือแพนเตอร์ได้นั้น 1 เราต้องมี bolt action rifle หรือว่าเป็นไรเฟิลก็ได้ครับผมที่ไม่ต้องติดลำกล้องนะครับ เพื่อสะดวกในการล่าเสือนะครับ หรือไม่ก็เป็นลูกธนูนะครับ เป็นลูกธนู เป็นลูกธนู เป็นลูกธนูนะครับ เป็นดอกปรับแต่งก็ได้ หรือว่าดอกปกติได้นะครับผมนะฮะ ระหว่าง2อย่างนี้ จากนั้นนะครับให้เราทำการ mark จุดไปเลย เสือแพนเตอร์น่าจะเกิดในนี้
Yep.
นะครับ วิ่งเข้าไป ถือปืนเข้าไปก่อนนะครับ ส่วนมากผมจะแนะนำให้ทุกคนใช้ไรเฟิลที่ไม่ใส่กระบอกแล้วก็ธนูนะฮะแล้วแต่คนถนัดเลยจำนะครับว่าต้องเป็นธนูกับไรเฟิลเท่านั้น นะครับ ถ้าสมมติเราอยากได้เนื้อหรือว่าหนังเสือแพนเตอร์เห็นไหมครับ เสือแพนเตอร์ก็จะเกิดตรงนี้ เฮ้ย เสือแพนเตอร์ไปนู่นแล้ว เราต้องตามไปฮะ
Go, go.
จากนั้น slow motion ยิงฮะ นะครับผม
Did good, girl.
นี่นะครับ วิธีการได้เสือแพนเตอร์ โอเค จากนั้นก็เก็บเนื้อน้องมานะฮะ เราได้แล้วครับ เสือแพน เตอร์1 ตัว
Yeah, it won't take long, girl.
โอเค ในเมื่อเรา save เกมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะทำการเอา น้องไปขายนะครับ จะขายที่ร้านขายหมูก็ได้ ในเมืองที่ใกล้ที่สุดนะครับ หรือว่าจะวิ่งเข้าไปขายให้นายพรานก็ได้ อันนี้แล้วแต่แต่ละคนเลยนะครับส่วนผมจะเลือกไปขายให้นายพราน โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงนายพรานละ มาฮะ แล้วเราก็มาขายน้องกัน แต่ส่วนมากผมแนะนำให้ทุกคนไปขายกับนายพรานมากกว่า อันนี้มันคนขายเนื้อนะครับ ไม่แนะนำให้มาขายไอ้นี่ โอเค เราจะขายไปนางเสือแพนเตอร์ดีเยี่ยม
Impressive.
เห็นไหมครับ
No bruising at all.
Come on, girl.
พอเราขายเสร็จปุ๊บจากนั้นนะครับ ให้เรา ไปนอน ไป save ก่อนก็ได้ หรือว่าจะอะไรก็ได้ ไปนอนฮะ งั้นเราไปนอนกัน ไปนอนกันก่อน โอเคครับ จากนั้นสมมติให้เรานอนนะครับ ให้ถึงประมาณช่วงตอนกลางคืน เพื่อที่เราจะได้ไปล่าเสือคูก้ากัน โอเคครับ จากนั้นนะครับ ให้ทุกคนเปิดแผนที่มา เราจะมาทำการล่าคูก้ากัน คูก้านะครับ เสือคูก้าจะอยู่ในบริเวณแถบรอบๆนี้ ประมาณรอบๆนี้นะฮะ นะครับ ให้เราทำการ mark เลย นะครับ เส้นทางที่เราจะใช้ในการล่าเสือคูก้าเราจะวิ่งมาเข้ามา โอเคไปโอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับผม โอเค จากนั้นให้เราวิ่ง ตามถนนมาเลยฮะ อย่าลืมนะครับ ใส่ธนูแล้วก็ bolt action rifle ที่ไม่จำเป็นต้องมี scope ปืนอะไรก็ได้ครับ เอ้ยไม่ใช่ ปืนเฉพาะปืน snipe นะครับกับธนูที่ต้องส่วน snipe ก็ไม่ต้องมี scope นะครับ ให้เราขี่มา ขี่มานะฮะ ขี่มาตามทาง พยายามดู minimap นะครับ เราขี่มาเลย เราดู minimap เลย เราค่อยๆขี่มา ลด ลดลง
Yeah.
เจอไหม เราขี่มาก่อนฮะ เราขี่มา เราขี่เข้ามาในเขตของเขาแล้วนะฮะ ช้าๆครับ ไม่ต้องกลัวฮะ ตอนกลางคืน มา ถ้าไม่มีนะครับ ปกติ น้องเสือของเรา เอ้ย น้องเสือคูก้าของเราจะออกมาแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มีใช่ไหม ให้เราทำการขี่ตรงไป เห็นไหมแดงๆ ไม่มีแสดงว่าเป็นงู ถ้ามันหายไปแบบนี้ ให้เราขี่ตรงไป ตรงไปก่อนครับ ตอนกลางคืน อะไรอะเจออะไรอะงูเหรอ น่าจะเป็นงูฮะ โอเค ให้เราขี่ตรงไปก่อน ขี่ตรงไป ยังไม่ต้องหยุดนะฮะ นั่นแหละงูเหรอ เหยียบซะ จากนั้นให้เราตีโค้งเลี้ยวกลับครับ ไป ให้เราตีโค้งเลี้ยวกลับ นะครับ
Out of the damn way.
ตีโค้งเลี้ยวกลับมาอีกรอบหนึ่ง นี่ผมขี่เร็วมาก ไปขี่ไป
Yeah. Ah!
เจอไหม ยังไม่เจอนะฮะ ไปต่อ ถ้าสมมติเราขี่กลับมาแล้วยังไม่เจอนะครับ ให้ทำการขี่ตรงไป ขี่ตรงไปเลยฮะ ขี่ตรงไป พยายามหยุดดูจุดสีแดงๆนะฮะ ดูด้วยฮะ นะครับ ให้เรามาหยุดอยู่ตรงนี้ จากนั้นเรานอนฮะ เหมือนเดิมครับ เรานอน เรานอนเลย พอเรานอนเสร็จใช่ไหมครับ ตื่นจากการนอน ให้เราขับมาที่เดิมครับผม ขี่ม้ามาที่เดิม ขี่ม้ามาที่เดิมนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ วนไปจนกว่าจะเจอน้องเสือคูก้านะครับผม ถ้าเราวิ่งไปแล้วเรายังไม่เจอน้องเสือคูก้า เราก็กลับมานอนใหม่ วิ่งกลับไปแบบนี้ นะฮะ โอเคครับ ในที่สุดเราก็เจอสักที น้องเสือกีตาร์ ที่เราอยากได้ เดี๋ยวรอให้น้องหันมาก่อน เรียบร้อยฮะ นะครับ เราสามารถวิ่งวนไปแบบนี้ประมาณ 4-5 รอบ วิ่งไปวิ่งกลับแล้วก็ไปนอน วิ่งไปวิ่งกลับแล้วก็ไปนอน ส่วนมาก ถ้าสมมติจะให้เจอพยายามมาตอนกลางคืนนะครับ เราได้แล้วครับ น้องเสือคูก้าของเรา โอเค เดี๋ยวเราดูกัน น้องเสือคูก้า เอาเราถอยไปหน่อย เราถอยไปหน่อย เสือคูก้า นี่นะฮะ เสือคูก้าที่เราอยากได้ แคะไป โอเค นะครับผม โอเคฮะ สำหรับใครที่ชอบสิ่งนี้ก็นะครับผม สามารถลองไปทำตามกันได้นะครับผม นะครับผม ถ้าไม่เจอวิ่งไปแล้ววิ่งกลับมานอน วิ่งไปแล้ววิ่งกลับมานอน อย่าลืม save นะครับ วิ่งไปวิ่งกลับนอน save แล้วก็วิ่งมาใหม่ วิ่งไปวิ่งกลับนอน แล้วก็ save นะครับผม โอเค ขอบคุณด้วยครับ ไปละ ขอตัว ไปจัดการน้องเสือคูก้าตัวนี้ก่อนนะจ๊ะ ไปละฮะ